ช่วงนั้นร้องเพลงไม่ได้เลยเหงือกอักเสบอะพี่
เหรอฮะ
หนูก็จะแปรงมันมาข้างหลังหนูก็แทะกระแทะอย่างเงี้ยพี่
แล้ว
หรือยัง
ทำไมฮะ
ที่หนูใส่ชุดสีเหลืองอะ
เห็นแล้วครับเขาบอกว่า
ที่ชุด ไอ้รัดเปียะอะ
รับเปลี้ยรับเปลี้ย
ครับ หนูไม่เคยแห้งเลยพี่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณผู้หญิงคนหนึ่งนะครับมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับบอกว่าคือเธอเองเนี่ยบอกว่าเธอทนอยู่กับผัวไม่ไหวจริงๆเพราะผัวเธอเองเนี่ยนะครับคือ พยายามสะกิดเธอตลอดเวลาต้องบอกงี้นะว่าการกระทำแบบนี้นี่ถือว่าเข้าข่ายข่มขืนเหมือนกันนะเพราะว่าเมียไม่ยอมแต่ผัวพยายามตามประกบแล้วก็ละเมิดเธอตลอดเวลาเธอบอกเธอทนไม่ได้จริงแม้กระทั่งเธอแปรงฟันอยู่ยืนแปรงฟันอยู่ผัวจงเชื่อไหมฮะประกบหลังแล้วก็ คือลักษณะเหมือนขอโทษนะจั่วลมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเมียก็พยายามหลบซ้ายหลบขวาผัวก็จั่วลมสุดท้ายผัวตบนะฮะบอกทำไมมึงไม่ยอมกูเรื่องนี้ต้องถึงเรื่องราวของต้องถึงทนายแก้วนะฮะทนายแก้วบอกจะไปร้องแล้วนะครับวันนี้ครับพบกับผู้เสียหายนะครับสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
น้องจากที่พูดมามันคือข้อเท็จจริงใช่ไหมครับ
ไม่ไหวเลยอะพี่มัน every day every night เลยอะพี่มันหนูไม่ได้พักได้ผ่อนเลยอะ
เหรอฮะ
ใช่ไม่ต้องอะไรพี่ขนาดแบบว่าอย่าว่าแปรงฟันเลยหนูเป็นโควิดนะพี่ หนูบอกเดี๋ยว
ยังไม่ยอม
ยังไม่บอกหนูบอกว่าเดี๋ยวติดนะเดี๋ยวติดนะเพราะเป็นโควิดอยู่มันบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันใส่แมส
เดี๋ยวใส่แมส
ใช่มันบอกเดี๋ยวมันใส่แมสก็ได้ว่าอย่างเงี้ย
คือเรียกว่าใส่บนใส่ล่างล่างใส่ไหม
ข้างล่างไม่ได้ใส่แต่ข้างบน
ใส่แต่ข้างบนด้วยใส่แต่แมสข้างบนด้วย
ใช่อะหลังจากนั้น2 วัน
เป็นไงฮะ
มันก็ติดโควิดนะครับพี่
โอ้โหนี่มันอันตรายจริงๆนะแล้ววันนี้คุณอยากให้ทางเราจัดการยังไงกับผัวคุณครับ
เดี๋ยวพี่ช่วยตามคู่กรณีแล้วเรียกมาเคลียร์กับหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับก็ผัวชื่ออะไรนะฮะ
พูดได้ไหมคะชิดหนุ้ยค่ะ
ก็ นุ้ยนะฮะ
ครับ
ก็คุณนุ้ยครับถ้าเกิดคุณนุ้ยชมรายการอยู่นะครับแล้วอยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับว่าคุณไปล่วงละเมิดเมียแม้กระทั่งเมียเป็นโควิดอยู่คุณก็ยังไปทำเขาอีกเนี่ยนะครับจนกระทั่งคุณเป็นโควิดนะฮะแล้วแปรงฟันล่ะแปรงฟันด้วยไหม
โอ้พี่ช่วงนั้นร้องเพลงไม่ได้เลยเหงือกอักเสบอะพี่
เหรอฮะ
หนูก็จะแปรงมันมาข้างหลังหนูก็แทะกระแทะอย่างเงี้ยพี่
แล้วเห็นบอกคุณพยายามหลบแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่อะพี่
แต่ก็ไม่ได้
แล้วล่าสุดพี่เห็นหรือยัง
ทำไมฮะ
ที่หนูใส่ชุดสีเหลืองอะ
เห็นแล้วครับเขาบอกว่าเขา
ที่ชุด ไอ้รัดเปียะอะ
รับเปลี้ยรับเปลี้ย
ครับ
คือเขาบอกเขาเห็นไม่ไหวเขาบอกเห็นไม่ได้เลยแบบนั้น
ใช่อะพี่
โดนอีกแล้วฮะ
ใช่พี่หนูไม่เคยแห้งเลยพี่
โอ้โหเอ้ยแล้วชุดเชิ้ตนี่ขาดหมดไหมสีเหลืองนั้นขาดไหม
มันกระชากผ้าหมดเลยพี่
โอ้โหคุณเป็นสามีอะไรครับเนี่ยคุณต้องเบาๆใจเย็นๆนะฮะคือบางทีเขาก็อยากจะพักผ่อนบ้างนี่โดนทุกวันทุกนาทีทุกชั่วโมงเลยไหม
พี่เคยเป็นอย่างเขาไหม
ไม่เคยพี่ไม่เคยครับพี่ไม่เคยครับ แต่
เดี๋ยวฝากพี่เคลียร์ให้หนูหน่อยนะ
ได้ครับโอเคครับคุณนุ้ยครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการชี้แจงข้อเท็จจริงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะให้ผมเนี่ยไปชี้แจงถึงรังของคุณก็ได้นะครับผมขอผู้หญิงคนนี้ไปด้วยนะฮะคุณไปด้วยนะ
ไปแล้วพี่
ไปด้วยนะฮะไปนั่งในรังของคุณก็ได้แล้วคุณเอาเพื่อนๆคุณมาเลยให้หมดนะฮะเชื่ออะไรบ้างนะเพื่อนเขาอะ
ไอ้บอลไอ้แจ๊ดไอ้ตั๊ก
ไอ้พวกนี้พ่อเล้าทั้งนั้นนะ
อะ
ไอ้พวกนี้พ่อเล้านะเอามาให้หมดไอ้โกพวกนี้เอามาให้หมดนะฮะ
จริงๆแล้วไอ้พวกนี้ก็เคยด้วยนะ
ฮะเคยกับคุณ
เพียงแต่ว่าใช่ค่ะเพียงแต่ว่ามันรอบเดียวแล้วมันก็ไปมีนุ้ยเนี่ยมันติดใจมันเสือกกลับมาอีกทีนี้หนูก็เลยล็อกขามันไว้เลย
โอ้โหทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็ยังไงต้องชี้แจงนะทั้งหมดเลยยินดีนะครับยังไงจะให้ผมไปหาก็ได้ที่รังของคุณแล้วก็เดี๋ยวผมขอเชิญผู้หญิงคนนี้ไปนะฮะคุณชื่ออะไรนะ
ตักแถลดค่ะ
ตั๊กทะแหลดตั๊กทะแหลด ตั๊กทะแหลดตอนนี้ไม่รู้จะทะลักยังไงแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเอาตั๊กทะแหลดไปด้วยนะครับเอาเดี๋ยวไปเจอกันในครั้งหน้านะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ